สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ได้เวลากลับมาพบกันตามปกตินะครับสำหรับเวทีประชาธิปไตยที่เราจะเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมนั้นสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับร่วมเสนอแนะรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องการหาทางออกนะครับสำหรับปมปัญหาเรื่องร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับผ่านทางรายการ ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง ไอ บี ที วี นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาก็ประมาณนี้แหละ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าส่งเป็น เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าข้อความก็ดีหรือแม้แต่การแสดงความคิดเห็นผ่านทางโทรศัพท์ก็ดีก็ขอย้ำนะครับสำหรับกติกาก็คือว่าจะต้องอยู่บนพื้นฐานนะครับการไม่ไปว่ากล่าวการไม่ไปตำหนิ การไม่ไปใช้ถ้อยคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงหรือว่าใช้วิธีการกระทบกระเทียบเปรียบเปรยจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นดูเหมือนจะตกเป็นฝ่ายกระทำเพียงแค่อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้ใช้เหตุใช้ผลนะครับจะมีการกระแนะกระแหนกันบ้างสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกิดอรรถรสเพื่อให้เกิด ลีลาขึ้นมาบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเกินไปอย่าหนักเกินเขาเรียกว่าอย่าหนักเกินนะครับมากเกินไปภาษาของคนในยุคสมัยปัจจุบันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราจะพักเรื่องร้อนๆทางการเมืองเอาไว้สักเล็กน้อยสักหนึ่งวันก็แล้วกันนะครับเราจะพักเรื่องการชุมนุมของลุงกำนันสุเทพนะครับเราจะพักเรื่องการเดินหน้า ปัญหาการเลือกตั้งนะครับที่กกต.จะต้องเดินหน้าต่อไปขณะที่ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็มีการออกมาตั้งข้อสังเกตเราก็จะพักเอาไว้ก่อนรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องข้าวนะครับวันนี้ปรากฏว่าชาวนาเกษตรกรส่วนหนึ่งนั้นก็มายื่นหนังสือนะครับ ยื่นฎีกาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาปักหลักที่กระทรวงพาณิชย์นะครับทวงเงินในโครงการรับจำนำข้าวเราจะขอพักเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ก่อนนะครับวันนี้เราจะไปดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนเกี่ยวข้องกับอนาคตของชาติเกี่ยวข้องกับเรื่องแท็บเล็ตนะครับเพราะว่าจู่ๆดีนะครับหลังจากที่มีเรื่องราว ละแคะระคายกันมาก่อนหน้านี้เรื่องการส่งมอบแท็บเล็ตนะครับก็ปรากฏว่าโครงการแท็บเล็ตนะครับสำหรับเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ก็ดีนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงในระดับม หนึ่ง ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลและทางพรรคเพื่อไทยนั้นก็เดินหน้าแล้วก็ให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องก็มีการตั้งข้อสังเกตมีข่าวระแคะระคายเข้ามานะครับว่าการส่งมอบมันมีปัญหามีความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับแล้วในที่สุดมันก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเรื่องโครงการแท็บเล็ตนั่นก็คือทางบริษัทเซินเจิ้นอินถังอินเทลลิเจนต์คอนโทรลนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ชนะการประมูลนะครับในการจัดซื้อแท็บเล็ตเนี่ยนะครับก็มีนะครับในโซนหนึ่งและโซนสองนะครับโซนหนึ่งก็คือป หนึ่ง ภาคกลางและภาคใต้ ครับ สี่แสนสามหมื่น กว่าเครื่องกับโซนสองระดับป หนึ่ง ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าเครื่อง รวมมูลค่าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับปรากฏว่าจู่ๆนะครับ เซินเจิ้นอินถังอินเทลลิเจนต์คอนโทรลทำหนังสือแจ้งมาอย่างเป็นทางการนะครับถึงคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทนะครับเพื่อขอยกเลิกสัญญาทั้งสองโซนโดยให้เหตุผลนะครับบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องความไม่แน่นอนทางสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย และความไม่เข้าใจในสัญญาหรือว่า ที โอ อาร์ ที่ไม่ตรงกัน การติดต่อสื่อสารมีปัญหาอุปสรรค จนกระทั่งนำไปสู่การส่งมอบล่าช้าในส่วนของแท็บเล็ตแล้วก็ถูกเรียกปรับนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่แจ้งมานะครับในหนังสือที่ทางเซินเจิ้นอินถังอินเทลลิเจนส์ นะครับส่งมาถึงสพท แต่ว่าในความเป็นจริงนั้นมันจะมีเหตุผลมาจากตรงนี้หรือไม่ หรือจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีปมร้อนมีเรื่องซ่อนเงื่อนนะครับมาจากในเรื่องทางการเมือง ก็เป็นประเด็นที่เราจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นนะครับท่านผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ